สมุดบุญบาป มีครั้งหนึ่งได้นำคณะเสบียงสวรรค์ไปทำบุญหลายๆเดือน เอ๊ะเราก็เลยอยากรู้ว่า เวลาเราทำบุญน่ะ บุญที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันจะไปอยู่ในแบบไหน ก็อธิษฐานว่าขอให้ได้เห็นแล้วก็เห็นเป็นภาพพร้อมประกอบเสียง เพื่อประกอบการเล่าเรื่องเกี่ยวกับบาปบุญ ระหว่างที่อธิษฐานเสร็จปุ๊บ ภาพมันก็ปรากฏขึ้นมาเป็นสมุด สมุดจำได้เลยว่าเล่มเล่มใหญ่ใหญ่มากเลยอะ เราไม่เห็น ข้างหน้าสมุดว่าเขียนว่าอะไร แต่จำได้ว่าสมุดเล่มนั้นน่ะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตาลแบบเข้มๆ แล้วมันมีความใหญ่อะเท่าหลังช้าง คือช้างตัวหนึ่งอะนึกภาพมาช้างตัวหนึ่งมันตัวใหญ่ใช่ไหม ใหญ่เท่าช้างอะคิดดูว่าสมุดมันใหญ่แค่นั้นใหญ่ๆจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่เห็นภาพว่าใครเป็นคนเปิด แต่เห็นภาพว่า สมุดน่ะมันเปิดได้ เปิดแบบออโต้เลยนะ เปิดปุ๊บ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  แต่เราไม่เห็นในสมุดว่าเขียนว่าอะไร จำได้ว่าที่วันนั้นที่ไปพาคณะเสบียงสวรรค์ประมาณ หกเจ็ดร้อย คนไปทอดผ้าป่า ไปสร้างถาวรวัตถุให้วัดวาอารามเนี่ย ตอนนั้นก็มีการบรรยายธรรมด้วย อาจารย์ก็บรรยายธรรมพูดเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญว่าทำบุญเนี่ยระยะที่หนึ่งต้องคิดอะไร ระยะที่สองต้องคิดอะไร ระยะที่สามต้องคิดอะไร แล้วก็ ตอนที่ทำบุญเนี่ยคิดอะไรก่อนทำบุญ ทำบุญไปแล้วบุญเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่ติดติดต้องตัวเราไปได้นะ นำไปได้นะ ก็บรรยายธรรม ระหว่างบรรยายธรรมเนี่ย ภาพที่ปรากฏที่ตอนอธิษฐานจิตอ่ะ มันก็เป็นภาพของตัวหนังสือขึ้นมาในสมุดนั้นนะคะ เป็นตัวหนังสือสีทอง แต่มันมีตัวหนังสือบางอันน่ะ ที่ ที่อยู่ในสมุดน่ะ บางอันก็เป็นไม่ใช่สีทอง แต่บางอันก็เป็นสีอื่น ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นไป ก็พาคนไปทำบุญอีก อาจารย์ก็ อธิษฐานอีกว่าบุญที่เราทำทั้งหมดเนี่ย ที่เราทอดผ้าป่าช่วยเหลือวัดถวายสังฆทานให้วัด แล้วก็ร่วมกันเทปูนทาสีให้วัดต่างๆบุญน่ะ มันจะเป็นเป็นรูปแบบไหน อธิษฐานเสร็จ ก็ภาพก็ปรากฏ เป็นภาพของ มันเป็นเหมือนบุญน่ะ สังฆทานที่เราถวายเป็นกองภูเขาวันนั้นไปทอดผ้าป่าใช่ไหมคะ ลูกทัวร์หลายคนชายหญิง ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยก็นำสังฆทานจากบ้านมาแล้วก็มานำมาวางบนโต๊ะ โต๊ะสังฆทานของวัดส่วนรวมบางคนเขาก็กองวางไว้ที่พื้น อาจารย์ก็เป็นตัวแทนของคณะประเคนทีละชิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็ต่างคนไม่ว่าจะเป็นชายหญิง คนแก่ หัวดำหัวงอก เป็นเด็กเล็ก ก็สาธุสาธุ ของแต่ละชิ้นที่ประเคน บางอันก็ประเคนรวมในการพันใส่สิญรวมเลยก็มี อาจารย์ก็เห็นเป็นภาพว่าของทุกชิ้นที่ที่เราถวายประเคนไปอ่ะ มันถูกดูดไปที่ประตูอันหนึ่งมันเป็นประตูใหญ่ๆเลยนะจำได้มันเป็นประตูเหมือนสีทองทองอ่ะมันก็ถูกดูดเข้าไปเป็นประตูเนี้ยถูกดูดถูกดูดพอทบประเคนชิ้นหนึ่งมันก็ดูดเข้าไปในประตูเนี้ย ชิ้นที่สองประเคนไปก็ ถูกดูดไปประตูเนี้ยแล้วภาพก็ปรากฏว่าสมุดมันก็ปรากฏขึ้นแล้วก็มันก็มีตัวอักษรขึ้นน่ะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรแต่มันปุ๊บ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 เหมือนคนพิมพ์ดีดออโต้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนพิมพ์ว่าเราถวายอะไรบ้างอ่ะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นอย่างเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งอาจารย์ก็หันไปเห็นคนน่ะกำลังนินทากัน สมุดของคนที่เขาพูดอยู่อ่ะกำลังนินทากันในวัดอ่ะมันก็ขึ้นเป็นตัวอักษรคำพูดของเขาที่นินทาเลยปุ๊บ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 เหมือนพิมพ์ออโต้เลยแล้วก็คิดเฮ้ยทุกคำพูดของการกระทำเราอ่ะถูกพิมพ์ตลอดเวลาเลยเหรอนี่ คือทุกครั้งที่เราจะพูดอะไรคิดอะไรทำอะไรอ่ะมันถูกพิมพ์ดีดในหนังสมุดบุญบาปทันทีเลยเหรอแบบเร็วมากเลยนะขณะเราแบบพูดเรื่องบุญมันก็ถูกพิมพ์ปุ๊บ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 ขณะที่อาจารย์หันไปเห็นผู้ชายหญิงวัยรุ่นกำลังคุยกันเรื่องไม่ดีอ่ะ ก็พิมพ์เรื่องไม่ดีลงไปในสมุด ก็เลยคิดเฮ้ยหรือว่าเขาให้เราเห็นแล้วเพื่อมาสอนแน่เลยอ่ะปกติใครจะเห็นสมุดอย่างนี้ได้ก็จะมีน้อยมาก อาจารย์ก็เลยบอกอ้าวแล้วสมุดของคณะสเบงสวรรค์ล่ะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงอธิษฐานจิตตอบอีกนะคะ อาจารย์ก็เห็นสมุดของอาจารย์น่ะส่วนตนน่ะ เป็นสมุดที่เขียนว่าคณะสเบงสวรรค์แต่มันเป็นเพชรเพชรสีสีที่พี่ลุงเป็นเจ้าภาพซื้ออ่ะร่วมกับคณะ เป็นเพชรที่เราประดับพระพุทธรูปประดับเครื่องบริวารกฐินบริวารสังฆทานอ่ะ มันเป็นตัวหนังสือเป็นเพชร ที่เราเป็นคนจิ้มด้วยกาวอ่ะแล้วก็แปะอ้าวเฮ้ยมันแปลกมากเลยหน้าสมุดเขียนว่าคณะสเบงสวรรค์ผู้ร่วมบุญกับอาจารย์จินยันทิพย์ หน้าสมุดของของอาจารย์นะเฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยหรอคือเฮ้ยแปลว่าที่เราทำอะไรมามันมันมันไปไปตามนั้นเลยหรอก็ไม่มีเสียงพูดอะไรแต่จำได้เลยว่าที่เราทำอะไรมันจะถูกบันทึกเป็นตัวอักษร ปุ๊บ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 เหมือนเหมือนเหมือนโลกนู้นเขาพิมพ์ดีดออโต้แต่ไม่มีคนพิมพ์อ่ะไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่อ่ะพิมพ์ดีดเลยนะแต่ตัวหนังสืออ่ะมันขึ้นแล้วสมุดเล่มหนึ่งตัวเท่าช้างอ่ะจะสามารถบันทึกคำพูดทุกคำพูดได้ขนาดนี้เลยเหรอคือมันดูดปุ๊บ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 มัน เราก็คิดความเป็นทิพย์ของในนรกมันมันแปลกมากเลยที่เห็นนะคะเราก็อัศจรรย์ใจเราก็คิดว่า หุยต่อไปเนี้ยถ้าเราจะพูดอะไรอ่ะ เราต้องระวังมากๆเลยนะเนี่ยถ้าเราพูดอะไรไม่ดีอ่ะมันถูกบันทึกไปขนาดนี้เลยเหรอ กลัวมากเลยเนี่ยตอนนั้นจำได้เลยว่าเมื่อไปเห็นสมุดปุ๊บครั้งนั้นน่ะไม่กล้าพูดอยู่นานเลยค่ะคือเหมือนคนเป็นใบ้อ่ะแบบกลัวว่าพูดอะไรออกไปแล้วแล้วถูกบันทึกในสมุดนั้นนะคะการบันทึกเขาจะบันทึกตามบุคคลนั้น สมมติสมุดเนี้ยเป็นสมุดหน้าของชื่อนี้นามสกุลนี้ดวงวิญญาณดวงนี้เขาจะบันทึกตามดวงวิญญาณดวงนี้ บันทึกตามดวงชะตาของคนที่อยู่ในชื่อต่อให้คุณเปลี่ยนชื่อนามสกุลไป เขาจะบันทึกตามจิตวิญญาณอ่ะเขาจิตวิญญาณคือเขาเรียกว่าเวลาเราตายไปใช่ไหมคะเราก็จะไปแก่วิญญาณ แล้วก็ไปกับจิต จิตกับวิญญาณก็ก็ไปคู่กันนะคะก็เขาจะบันทึกตามจิตวิญญาณดวงนั้น คือเราคิดอะไรเขาก็บันทึกตามนั้นน่ะ มันเป็นสมุดของแต่ละคนเลยอะค่ะจำได้ว่าตอนที่อาจารย์บรรยายธรรมอะอาจารย์เขาให้เห็นตัวหนังสือที่อาจารย์บรรยายเป็นสีทองซึ่งต่างกับตัวหนังสือมันเหมือนปากกามันมันเขียนอะแต่เป็นปากกาสีสีทองแต่ปากกาของการทำบุญอย่างอื่นน่ะเป็นปากกาสีอื่น ซึ่งเขาก็แยกอีกนะว่าแปลว่าถ้าเราพูดอะไรที่เป็นธรรมะเป็นกุศลเป็นเกี่ยวกับศาสนาหรือเป็นให้คนทำดีละเว้นความชั่วก็จะขึ้นตัวอักษรสีพิเศษ รู้เลยจากจากสมาธินะส่วนการทำดีทั่วไปก็จะขึ้นตัวอักษรอีกสีหนึ่งซึ่งจะเป็นการแยกแยกแยกของทางโลกทิพย์ว่า จะได้รู้ว่ามนุษย์คนนี้ทำบุญแบบไหน เป็นการแยกของเจ้าหน้าที่อะค่ะ คือแม้กระทั่งว่าเรื่องโกหกหรือเราโกหกสังคมโกหกใครปิ้นป้อนหรือว่าพูดอะไรสัปดีสีสัปดนหรือว่าพูดอะไรที่มันแบบ ไม่ดีต่อทำให้คนอื่นทุกข์ใจอ่ะมันก็ขึ้นหมดเลยทุกทุกละเอียดแบบ มันเหมือนแบบเขาพิมพ์ทุกคำพูดยิ่งกว่าการพิมพ์ของของโรบอทอ่ะ แม้กระทั่งเราบอกว่าเราพูดแค่ล้อเล่นน่ะล้อเล่นใครอย่างเงี้ยมันยังบันทึกเลยอ่ะ รู้เลยว่าการตายไม่สูญเพราะสมุดยังบันทึกขนาดนี้คำว่าไม่สูญหมายถึงว่าตายแล้วเจ็บปวด คนคนคิดว่าการฆ่าตัวตายแล้วก็หมดสิ้นไม่ต้องมาเจ็บปวดโหตายไปแล้วเจ็บปวดเจ็บยิ่งกว่าตอนเป็นมนุษย์คือเข็มเล่มหนึ่งแทงเรายังเจ็บแล้วนี่นรกกับไฟมันเผาเราทั้งตัวเลยเราจะเจ็บปวดขนาดไหนอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าคนที่ไม่เชื่อเรื่องนรกเนี่ยมีอีกมากเปรียบเหมือนขนโคอะในโลกใบนี้ คงจะจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดที่ไม่เชื่อคนที่เชื่อก็มีอยู่น้อยแต่เชื่อแล้วก็ยังประมาทกันอยู่ก็มีมากโขเลยอะค่ะ